พี่ครับ
ครับผม
ขอดูตู้เบสที่เล็กที่สุดในร้านหน่อยครับ
ตู้เบสที่เล็กที่สุดในร้าน ใช่ครับ ได้ครับผม ก็ต้องเป็นเทอร์โบดอก 6.5 เลยครับผมมาดูครับผม บอกเลยครับ ตอนนี้สวยมากๆครับผมเทอร์โบดอก 6.5 นะครับผมตัวนี้น้ำหนักเบามากครับเบามากครับนี่ดูข้างล่างครับผม มีตีนให้ด้วยครับมีตีนลูกยางรองให้ด้วยครับผมข้างหน้าก็จะมีโลโก้เอกซาวไปอย่างนี้เลยนะครับผมข้างหน้าพร้อมตะแกรงนะครับผมข้างหลังนะครับผมใส่ดอกได้จริงไหมครับผมมาดูครับผมใส่ดอกได้จริงไหมครับ นี่ครับผมใส่ดอกได้จริงครับผมเราจะใส่ดอกตัวไหนครับผมนี่ครับต้องเป็นดอก 6.5 เอกซาวแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ ใส่ไป ตัวนี้นะครับผมนี่ปั๊บ โอ้โห ผมบอกเลยครับผม ลั่นแน่นอนครับผมลั่นแน่นอนเดี๋ยวผมจะ ใส่เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปเสียงให้ดูนะครับผมจะลองฟังเสียงให้ดูนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงครับผมตัวนี้นะครับผมน้ำหนักเบามากครับผม โอเคครับผมใครสนใจก็สามารถ ทักมาสั่งได้นะครับผมโอเคครับผมของมีจำนวนจำกัดนะครับผมโอเคครับ
DJ MK Remix.
ผูกสมัครรักน้องมานานยิ่งได้ไม่ปานลูกสาวแม่เลยแจ่มจริงและยิ่งไปกว่าใคร